อ่ะพี่น้องบ่ยาวกะไปเวียกแล้วพี่น้องเอาเครื่องมากู ทางชุมเพิ่น เอารถจักรไปนำได้พี่น้องเอ้ยไปบาย่าน ฝนตกน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมครัวพอได้ขี่รถจักรเขาอัดชาม กันไว้พี่น้อง อืม
ปลาไปไปแล้วนี่พี่น้องเลย ดูนี่แค่บาดนี้ก็
มาพี่น้อง โอ้ยสอบไปทันอยู่บ่นี่ รถสุพรรณหามขึ้นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อนพัดสิฮะ เจ้า สิหามขึ้นพี่น้องเอ้ย เอารถไป กันไว้วะย่านน้ำท่วมนะพี่น้องเนาะ หาบ่ ได้ปะ มาคอยจับใหม่มา มามาต้นก็จับกล้องให้ <laughs> ได้ปะ อ่ะพี่น้องได้แล้ว อย่างมาประทานว่าที่จับกล้องให้
ต้องเพิ่มเงินอีกได้ไหม เนาะใช้ของเจ้าหน่อยมาแม่
อันใด
รถนะ
<laughs> ย่านไปบ่ฮอดครัวอยู่น้ำท่วมกับ
เออช่างว่าเถอะ
เป็นภาระอีกวันนี้ <laughs> โดยสบายดีสบายดี
ดีสบายดี
โดย
พี่น้อง
เอามาติดทางห่างไปห่างไป ห่างปลา เออห่างไป
ยาวมานะ
โอ้ย
<laughs>
อ๋อมันลึกลำบากเลยบ่ยาวเลย
เอาในห้องเลย
ฮะ
ย่านน้ำท่วมบ่
ยาวเอาในห้องเลย ในห้องเลยเนี่ยมาเลย
แม่แม่เห็นมั้ยน่ะ
ลงไปไปลง เออ
อ่าลงรถ ติดไฟฟ้าตัดหน้าแล้ว
อืมใครแต่เราบ่เจ็บบ่
ฮะ
เราบ่ได้เจ็บแล้ววะ
หัวนู่ไป
<laughs> ลูกบ่ได้เป็นหยังวะลูก
รถตัดหน้า แต่บ่ได้เป็นหยัง
ใครแต่ลูกสั่งข้างหลังมันบ่
ข้างหน้า
โอ้
จักไปได้เลยแหละช่วงนั้นนะ
เลย
ให้ให้เซียนเลย บันไดเลย
แต่เจ้ากับเจ้าแล้วเอา ขึ้นตกขึ้นยังขึ้นรถขึ้นล่าง
เฮ้ยนะ
ฮะ
ให้
เคยบ่
เด้มัดแสนขาวๆมันละวะ
เออมัดแล้วนะเฮ้ย โน่น มารู้แต่ว่าเขา มัดดึงดึงหิ้งหิ้งมาดึงเลยว่ามัดลายไปได้ก็ได้นะ
พอมันโยกแล้ว
แม่ดึงสอง คุณน้าพอยับแต่ก็หิ้งหิ้งสองข้างนี่ก็ได้ละ
ใช้เบิ้งเบิ้งเบิ้งอาใส่บริหารเลยก็เบิ้ง
อ่า
มันก็
เอาคนเซียนเนี่ย
โอ้ยกระจับน้ำกันเลยนะ
พี่หอย
ฮะ
เป็นหยังมัดให้มันอยู่ซื่อๆละวะมันก็บ่เกลี้ยงปานใดละวะ
ไอ้เอาโกบมันตัวนั้นมันหักพูดไอ้เดี๋ยวเอาข้อตีออกก่อนเอางวดไปก่อนโอเคเลยยุ่งๆมาจุ๊ๆโอเค เออ เออให้เรามัดเองถึงแล้วเพราะว่ารถเราได้
ฮะ เพื่อฮอดพะลานนี่ก็สี่ห้าโมงพุ่นแล้วเนาะนี่
ไปบ้านน้องพอนนี่บ่
พูดแหละ
เพื่อนั่นอีก
โดย
สิยากก็ยากแต่บนครัวหั่นบ่
โดย
เอาถามบ่เนี่ย
จังว่านี่แหละ
ถ้ามันไปบ่ได้
กันพ่อรถคอยไปได้ก็ไปแต่ว่าเพื่อไว้อันนี้บ่ได้
จำได้นะ
ผมหมายวะ
ย่านน้ำมันลงแล้วสำนี้ก็
จะไม่คว้าบ่
จังว่านี่แหละ แล้วก็จอดไว้ห้านกับปุ่นเขาเคยซื้อแล้ว
ด้วยไอ้คน
ไป
เชื่อมัดรถ
บ่หิงหิงมาพอนี่มันอยู่ไงนะบ่ตูนมันบ่ได้นี่ดอก
เงินบ่
มันมันเน่นแล้วมันล็อกกันไว้ประสอง
จะบ่ได้ เอามัดไว้เฮ้ย แต่ว่าบ่แม่น นะ
ได้แล้วได้แล้ว
เคยเลยบ่เคยกันนะ
ดึงกันโอเค
เนี่ยแต่มันโยกที่นั่น
บ่เป็นหยังเนาะ มีแต่เห็ดแน่นๆมันบ่อยู่
ดึงดึงดึงหิ้งฟังนี่
ใกล้ๆกันเลยได้
ให้มันเน่นกันนะ ก็บ่ใกล้คือว่านะแต่สร้างดีนี่
ไป
ทำไมคืองานแท้ฟัง
เพิ่นแล้วเพิ่นมาเองเพิ่น
บ่ส่วนหลายก็จะหิ้งลงฟังพี่ได้หลายเพราะว่ามัน
ฮะ
ถ้าเราดึงมาฟังพี่หลายมันสิล้ม
เห็นบ่
ดึงหิ้งลงทั้งบ่ยาวไปถึงแล้ว
อืมเนาะ เออเอาลองดู เฮ้ยเรื่อง มันโยกขึ้นได้นะ แล้วก็ผมโยกขึ้นแล้ว ไปได้
หากมื้อนี้ย่ามันบ่ลงดอกมื้ออื่นเผื่อมันแดดอีกเนาะ
โดย
มันก็เซา
นี่นี่ดึงดึงมาพี่ นี่ก็ได้เองรักเดี๋ยวพอ พอบ่หันพอบ่ โอเค
ลองนั่งแล้วโยมเบิ่ง
มันก็ต้องไข่และมัด เอาจะว่าอยู่เชื่อสีมือเจ้านะ
ถ้าให้บอตูนนั่งหลังไปเลย
สั่นเลยเนาะเนาะ
ขี่เลยขี่นี่ลิ้นไปเลย ชมวิวเลย
หมู่หมู่มาเพิ่นว่าไผเพิ่นว่าเงาะป่าพอแล้วเนาะออกมาเพราะว่า
โย
จริงๆเลย
เพื่อฮอดพระราชบ่เงาะป่าอะไรเนาะ
เออ
ว่าบ่ได้
อ๋อดึงมาพังพี่นะ เออดึงมาพังผู้ผู้ผู้ชายตกข่าวก็ได้นะตกข่าว แย่พี่ เดี๋ยวน้ำตีนมายาว ตีนมายาว
พอพอ เดี๋ยวเราว่าแล้วคือเจ้าเจ้าไปหมดเจ้าแล้ว
เอาอีกอีก โอเค
เฮ้ย เยอะอยู่ อีก มามาเลย เอาไปก่อน
คันใหม่อยู่ใช่คันใหม่อ่ะ
ฮะ ทำไมอยู่เรียน
อ๋อคุ้มไว้อย่างดี
แต่บ่ได้พูดเลย
เอาคิดว่าคันใหม่เด้อคันนี้ คันเก่าบ่เนี่ย
นี่แต่
คันใหม่ยังบ่ได้อันน่ะบ่ยังบ่ได้ขับ
แบบนี้ครับ
เออ
พูดว่า
ไปไปกินแล้ว
เป็นงานแยกเอา นั่นแหละ
ไป
ไปจนเบี้ยวเลย บัวเด้อ
เฮ้ยมันจอกเลย
ให้ตัวเองเฮ็ดเอง
พักลงเลยเลย
เนาะ
อืม
แล้วแต่แล้วแต่ตัว
เอาได้นะบ่เฮ้ย เอาเดียวนี้ เบิ่งว่าเฮ็ดบ่น่ะ
แล้วแต่ เออแล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวตัดตัดไปเลยเก่าไปแล้ว ได้อยู่แต่มันก็เนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่
เอาจ้าเพิ่นเนาะ ได้ใจต่อซัก
ป้าป้ามันจะคำป้า
ไปเดินทาง
ไปไปไปขอบใจหลายๆเฮ้ย
เนาะ
โอ
เดี๋ยว้เด้อไปป้า
ย
โดยบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เด้อ เด้อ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 
โดย
เด้อเด้อ
มาพี่น้อง เพิ่นก็เดินทางไปหาน้องพรคือเก่านะพี่น้องเนาะพอดีอันกันไว้พี่น้อง อันแบบว่า ฝนตกและย่ำย่านน้ำท่วมครัวพี่น้องไปได้ยินบ่ยาวจุ่มว่า ครัวก็เป็นตาย่านตาย่านพี่น้องไอ้ครัวก็ย่านครัวหักพี่น้องเป็นครัวใหม่เนาะ มาพี่น้อง มาต่อกันเนาะพี่น้องที่ที่เสียงเพลงมาพี่น้อง อ่ะเพิ่นเอารถขึ้นหลังรถพี่น้องรถจักรพี่น้องมันจะไปง่ายมาง่ายในเพราะว่า อันเพิ่นไปทางสิไปทางพลานพี่น้องยัน น้ำท่วมยันไปเสียเที่ยวยันไปหาน้องพรบ่ได้พี่น้องความ ความสุเพิ่นนั่นพยายามพี่น้องอยากไปหาน้องพรพี่น้องเพราะว่าสองมื้อวานนี่เพิ่นก็บ่ได้ไปหาน้องพรนะพี่น้องเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วม เอฟ ซี ก็ถามเขามาส่องสาวแพงอยู่ว่าเป็นหยังเขาบ่ยาวคือบ่ไปหาน้องพรพี่น้อง เนาะก็น้ำท่วมนี่พี่น้องขนาดอัน อยู่บ้านนะยังออกไปแต่บ่ได้พี่น้องอ่ะมื้อนี้สาวแพงก็สิมา เมี่ยนเสือนะพี่น้องพอดีฮันจกเอามาเลือกพี่น้องเอ้ย จกเอามาเลือกสาวแพงสิแยกเบอร์เบอร์ S เบอร์ M ไว้เนาะเพราะว่าเบอร์ S นี่มันจะเป็นเบอร์ของผู้หญิง เบอร์ เอ็กซ์ แอล ประเภทเบอร์ S เบอร์ M นี่จะเป็นของผู้หญิงนะพี่น้องเนาะ เขาจะ ง่ายต่อการแยกแต่ก็ตัวนี้เป็นเบอร์ L เอ็กซ์ แอล นี่จะเป็นเบอร์ผู้ชายพี่น้องสะแพงจะแยกแต่ยังมี เสื้อแขนยาวก็งามงามพี่น้องเอ้ยแบบว่า ถึงจะเป็นมือสองแต่มือสองเกรด A มือสองแบรนด์พี่น้อง คันเข้าไล่ซุนสะแพงกันยังเอฟเอาได้นี่ เอฟเอาเสือมือสองมาหนุ่งนี่สะแพงหมักหนุ่งเสืออบผิวพี่น้องสะแพงหมักหนุ่งเสือแขนยาวอบผิวนี่ก็ถือว่า ผิวได้ดีเลยแหละเสือนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งสะแพงจงให้เบิ่งพี่น้องสะแพงก็สิพับไว้สิถุงต่างหากพี่น้องเขาจกมาเบิ่งมาค้นว่า มันเป็นเสือ เป็นเสือดีเบิดน้องเนาะเราจะมาเลือกเบิ่งพี่น้อง แยกเบิ่งเนาะเลยพี่น้องเอ้ย งามหนาวนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย แพงเอฟแต่พี่น้องเอ้ยทำอะไรสดนี่เขาขายตัวหนึ่งเขาก็ได้ถือพี่น้องเอ้ยแพงก็ไปเก็บมาหนึ่ง มีสองแต่ว่ามือสองงามพี่น้องหนึ่งอบผิวอบยัง ได้เลยพี่น้อง อืม อืม มัน มันเป็นขุนในเวลานั้นเป็นขุนทำไม แพงที่แยกมึงแพงที่เลือกเบิ่งเนาะ มีแต่เสือดีๆเบิดพี่น้องเอ้ย งาม มีผู้ชายพี่น้อง อันนี้พวกมันก็อยากสำรุดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหนาเนาะทีนี้เราใส่ถุงใหม่ ใส่ถุงใหม่มาใส่แล้วสิแยก น้องพรพี่น้อง เสือนี่ เยอะเลย งาม มีตรงงาม ไปเอาไว้ก่อนเดี๋ยว แยกถุงก่อน อุ่นอุ่นเลยเนี่ย เดือด มา แห้งกับสิแยกนี่ฮะ เบอร์ เอสเบอร์ เอ็ม หลายเนาะ เสือนี้ เก็บมาอย่างเนาะของปนกัน เขาห้องว่าที่ไส้ ที่ไส้เนาะ เอ็ดกระสุนเอ็ดแล้วเขาจะแยกง่าย เวลาเอาไป เอ็กเอสมันก็น้อย เนาะ วันนี้พยาวกับอภัยเลยเนาะ วันกันใส่เนาะ เออใช่ใช่ใช่เนาะ แม่ก็เลือกกองไว้กองไว้แล้วเอาถุงมาใส่เนาะ หาถุงมาใส่ถุงดีๆเพื่อไปหอดอะไรเมื่อ เอฟกับเอฟใส่ใส่ เอ็ก เอล ใหญ่ขึ้น ทำที่นี่ต้อง เอส เอ็ม อ่า เอส เอ็ม นี่ตัวงามๆเลย น้องสะแพงกับแม่สะแพงยัง ได้คนละตัวสองตัวคนละตัว เอาไปใส่ เสื้อว่ามันมันก็บ่ได้เก่าถึงขนาดว่านั่นเลยพี่น้องมือสองกันมือสองใหม่พี่น้อง ใหม่ เอามา ไล่ขายอยู่ต้องได้ เป็นมือสองกระสอบเขารีดยังเรียบร้อย เอาถุงมาใส่ มีถุงใส่ เอาถุงมาใส่เป็นมันหลาย เอสเอ็มมันหลาย เขาเลือกง่ายเนี่ยเอาใส่กระสอบใหญ่ไปเลย มันก็จะยาก มันเป็นฟรีไซส์พี่น้อง ปนกันฟรีไซส์ เป็นไปกับพอหอดกับที่ขำมันพี่น้องออกมากับที่ดึก แต่ละมื้อไปทอดเพื่อน บ่พอสำเร็จ ตรงนี้บ่พอ ถุงใหญ่เบิด ใส่สองถุง มัดไว้เนาะ ใช่สำหรับผู้หญิง พอเพิ่นเอามาน่ะกระสอบใหญ่เลยแล้วก็ปนกันเราต้องได้แยก เอาถุงมาใส่ก่อน แยกก่อน ใหญ่เลยพี่น้องงาม ตัวงาม ใหญ่งาม มันได้ถือว่าถึกเลขแล้วพี่น้องเอ้ยแบบว่าคนเขาบ่มีกับบ่มีอะไรพี่น้อง ได้สำนีก็ถือว่าห่วย ถึกเลขแล้ว ยากกันเลยละพี่น้อง ตัวงามงาม ลายพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เห็นน้องเพิ่นดีใจนำเนาะได้สุดงาม ต้น ต้นต้น ต้นเพิ่น โอ้ยเป็นงามเลย งามงามเบอร์เอฟพี่น้อง เป็นมือ ปกติเป็นผักส่งมาให้บัดนี้ผักเสือมาให้พี่น้อง เสือก็เป็นกระสอบเลย ไม่ใช่ที่หาตรงมาใส่กันพี่น้อง หาตรงมาใส่ก่อน ตอนนี้ไปซื้อธงมาใส่ใหม่พี่น้องอันนี้ธงมือ อย่างนั้นเนาะ เก็บก่อน ธงมันอยู่เพื่อนนอก เป็นในพี่น้อง นี่ค่ะ เต็ม เหลือแต่เบอร์ L X L X L อ่ะ ตอนนี้ตอนแรกจะแพงจะทำมาใส่ใหม่ไม่ได้เลยนะ มันก็ได้สองถุงพี่น้อง เพราะว่าเอาไปแบบนี้มันสิบ่หนักพี่น้องเอ้ย ก็ยังตัวนี้เนาะอ่ะ แรงจะแพงจะเอาถุงมาใส่ใหม่พี่น้องมาจัดมาเตรียมใหม่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะพอเอาไปมันก็จะไปเป็นกระเป๋าเนาะเลยมันก็ใหญ่โพดพี่น้องเผื่อเลือกเผื่อหยัง มันก็อย่างยากอย่างเนาะพี่น้อง สมมุติเนาะว่าเออเอาไปให้อันผู้หญิงเนาะให้น้องพรซะนี่ เอ็กซ์ แอล เออ X S M นะพี่น้องตัวนี้จะเป็นเบอร์ของผู้หญิงแต่ถ้าว่าเออผู้ใหญ่บ่ประตูไม่ตู้บ่แบบนี้นะเนาะ เขาก็เอาเบอร์ L X L X L พี่น้องอ่ะพี่น้องมื้ออื่นตอนแรงสะแพงจะเอามาใส่ใหม่พี่น้องอ่ะสุดท้ายนี้สะแพงกะสิขอปิดคลิปแล้วมื้อนี้ก็บ่มีหลายตัดเสื้อผ้า ที่จัดเป็นระเบียบให้บ่ยาวเนาะเพิ่นเอาไปให้ เอาไปให้ไอ้ไผก็ได้เพราะว่าที่เป็นขาดชนขาดบ่มีเสื้อบ่มีแพรหนึ่งคือช่วงนี้ก็ภัยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยทางเซปูนทางชายแดนภัยน้ำท่วมเด้อพี่น้องทางเซปูนแล้วก็ทางภาคใต้พี่น้องเอ้ยทางภาคใต้ของลาวแถวสารวัตรอัตตปือเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่น กักซุนแนวใดมันถือว่ามีขอความช่วยเหลือคงเสื้อผ้าบ่ก็สามารถเอาไปแจกเพิ่นได้เพราะว่าผู้ละโตสองโตเพิ่นก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนลำบากมันก็หลายนะพี่น้องเนาะอ่ะสะเพงก็สิขอปิดคลิปแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะแม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมคลิปสะเพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องถ้าว่าสะเพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดนะพี่น้องว่ายังถูกบ่ต้องเฮ็ดยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้หรือว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องอ่ะสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้สะเพงก็กราบสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย